สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวัน ประจำวันที่ 14 มีนาคม กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล คุณผู้ชมคะเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว เกิดเหตุอาหารเป็นพิษจากก๋วยเตี๋ยวผัดในร้านโพแลมคอปพิเทียมทำให้มีผู้เสียชีวิต 6 ราย ซึ่งเมื่อเดือนมกราคมปีนี้อัยการไทเปได้ยื่นฟ้องเจ้าของร้าน เชฟเวียดนามและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรวมทั้งหมด 5 คน ในข้อหาประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ล่าสุดเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมา ได้อนุมัติให้เงินชดเชยแก่ครอบครัวผู้เสียหาย รวม 10.8 ล้านเหรียญไต้หวัน ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในไต้หวันที่มีการชดเชยเหยื่อจากเหตุความปลอดภัยด้านอาหาร
มีนาคมปีที่แล้ว ร้านเป่าหลินทีรูมในศูนย์อาหารของห้างสรรพสินค้าแฟร์อีสเทิร์น A13 ในไทเป เกิดเหตุการณ์อาหารเป็นพิษทำให้มีผู้เสียชีวิต 6 ราย สำนักงานอัยการไทเปมีมติเมื่อวันที่ 11 ให้จ่ายเงินชดเชยให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละ 1.8 ล้านเหรียญไต้หวัน รวมเป็นเงิน 10.8 ล้านเหรียญไต้หวัน นับเป็นกรณีแรกในไต้หวันที่ชดเชยในคดีความปลอดภัยทางด้านอาหารการสืบสวนของอัยการพบว่าพ่อครัวไต้หวันพ่อครัวเวียดนามและผู้จัดการร้านได้วางเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ทั้งเปิดและยังไม่เปิดรวมไว้ที่ใต้โต๊ะในห้องครัวซึ่งเป็นที่เก็บของโดยตะกร้าเก็บของอยู่ใกล้กับพื้นและรางระบายน้ำ น้ำจากการล้างทำความสะอาดก่อนปิดร้านจะไหลไปตามท่อใต้ที่วางตะกร้าและยังปิดเครื่องปรับอากาศก่อให้เกิดสารพิษบองโคลิกแอซิดได้ง่าย
那上面可能刀具附着了微生物，那你要去切了熟食的食材，然后供民众使用的时候，就有可能会导致一些不良的健康的发生。
การสืบสวนเสร็จสิ้นในเดือนมกรา อัยการได้ดำเนินคดีต่อเจ้าของร้านเป่าหลินในข้อหาละเมิดกฎหมายความปลอดภัยด้านอาหารและกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยขอให้ศาลลงโทษจำคุก 4 ปีขึ้นไปส่วนพ่อครัวเวียดนามอัยการขอให้ศาลลงโทษจำคุก 4 ปี 2 เดือนขึ้นไป
ไต้หวันเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์แล้ว ตลาดแรงงานก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป โดยหลายบริษัทเริ่มมุ่งเป้าไปที่กลุ่มวัยกลางคนและผู้สูงอายุที่มีประสบการณ์ในการทำงาน ล่าสุดที่ภาคกลางของไต้หวันมีการจัดมหกรรมจัดหางานสำหรับคนอายุ 45 ปีขึ้นไป โดยมีตำแหน่งงาน 1,500 ตำแหน่ง พร้อมข้อเสนอเงินเดือนสูง และเวลาทำงานที่ยืดหยุ่นเพื่อดึงดูดผู้สมัคร ตามสถิติจากคณะกรรมการเพื่อการพัฒนาแห่งชาติไต้หวันปี 2568 พบว่าครึ่งหนึ่งของคนไต้หวันมีอายุ 45 ปีขึ้นไป ซึ่งถือว่าเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์แล้ว ในขณะที่ภาคธุรกิจต้องเผชิญวิกฤตขาดแคลนแรงงาน จึงหันมาจับตลาดการจ้างงานกลุ่มวัยกลางคนถึงสูงอายุ ผู้ประกอบการมองว่าคนกลุ่มนี้มีความจงรักภักดีต่อองค์กรสูง และมีประสบการณ์การทำงาน จึงเสนอตำแหน่งงานที่มีเงินเดือนสูง ปัจจุบันอุตสาหกรรมการผลิต การค้าปลีก โรงแรมที่พักและร้านอาหารต่างมุ่งเน้นการจ้างงานคนกลุ่มนี้จึงแนะนำให้ภาคธุรกิจเปลี่ยนแนวคิดและสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานที่เป็นมิตรกับแรงงานทุกวัย คุณผู้ชมคะมิจฉาชีพในไต้หวันยังคงระบาด ตามสถิติจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติพบว่ากุมภาพันธ์ปีนี้มีคดีหลอกลวงมากกว่า10,000 คดี มูลค่าความเสียหายสะสมเกิน 6,000 ล้านเหรียญไต้หวัน นอกจากนี้ยังมีผลสำรวจพบว่า 85% ของพนักงานออฟฟิศเคยถูกมิจฉาชีพหลอก โดยกลุ่มที่มีความกดดันเรื่องเงิน และการสร้างครอบครัวมีอัตราการถูกหลอกสูงที่สุด
นายเจิ้งพนักงานออฟฟิศวัย 28 ปี ได้รู้จักกับหญิงสาวที่อ้างว่ามาจากสิงคโปร์และเป็นผู้ประกอบการผ่านแอปหาคู่ ฝ่ายหญิงหลอกล่อโดยการอ้างว่าตลาดซื้อขายเพิ่งเปิดใหม่ หากลงทุนล่วงหน้าจะได้รับผลตอบแทนสูง ทำให้นายเจิ้งหลงเชื่อลงทุนไป 600,000 เหรียญไต้หวัน จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อต้องการถอนเงินสดออกมา เขาถึงพบว่าเป็นกลโกงตามสถิติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ มีคดีฉ้อโกงมากกว่า 10,000 คดี รวมมูลค่าความเสียหายมากกว่า 6,000 ล้านเหรียญไต้หวัน จากผลสำรวจเกี่ยวกับประสบการณ์การถูกโกงของพนักงานออฟฟิศพบว่าประเภทการโกงที่พบบ่อยที่สุดคือ การลงทุนปลอม การโกงผ่าน SMS การช้อปปิ้งออนไลน์ และการหลอกลวงแอปอ้างว่าได้รับรางวัล และพนักงานภาคการเงินมีโอกาสถูกหลอกน้อยที่สุดเพียง 10% ที่ตกเป็นเหยื่อ ขณะที่พนักงานในภาคบริการมีอัตราการถูกหลอกมากกว่า 50% และค่าเสียหายเฉลี่ยของพนักงานที่ถูกโกงอยู่ที่ 217,000 เหรียญไต้หวัน
36到40岁这个年龄层哦，是最容易被诈骗的一个族群，投资方面的需求是比较重的。那同时，另外对于成家可能有所渴望，所以对于投资啊，或是交友诈骗这一类型是比较容易掉入这样的陷阱。
นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าคนรุ่นใหม่ที่มีประสบการณ์ทำงานน้อย ควรระมัดระวังข้อเสนองานที่ให้ค่าตอบแทนสูง แต่เงื่อนไขต่ำ หรือไม่ต้องสัมภาษณ์ก่อนเข้างาน เนื่องจากอาจเป็นการหลอกลวงได้
ผักไผ่น้ำซึ่งจัดเป็นพืชใกล้สูญพันธุ์และเป็นกล้วยไม้ป่าขนาดเล็กที่สุดในที่ราบของไต้หวันจะบานเต็มที่ในช่วงเดือนเมษายนล่าสุดถูกพบที่สวนสาธารณะในนครไถหนานเจ้าหน้าที่จึงได้รีบปิดล้อมพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนเข้าไปเหยียบย่ำดอกสีขาวชมพูขึ้นอยู่ตามก้านที่มีลักษณะเป็นเกลียวซึ่งมีความพิเศษอย่างมากนี่คือผักไผ่น้ำกล้วยไม้ป่าขนาดเล็กที่สุดในที่ราบของไต้หวันถูกพบที่สวนสาธารณะปาเคอหลี่ในนครไถหนานเจ้าหน้าที่จึงได้รีบกันพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนเข้าไปเหยียบย่ำดอกของผักไผ่น้ำจะบานเต็มที่ในช่วงก่อนและหลังเทศกาลเชงเม้งจึงมีบางคนเรียกว่าหญ้าเชงเม้งในอดีตระบบนิเวศแหล่งกำเนิดถูกทำลายและถูกเก็บไปใช้เป็นสมุนไพรจนเกือบสูญพันธุ์ปัจจุบันกล้วยไม้ชนิดนี้จึงหาได้ยากมาก จังหวัดสกลนครภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยมีชื่อเสียงทั่วโลกในด้านการผลิตผ้าย้อมครามซึ่งเป็นสินค้ายอดนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวต่างชาติและเป็นสินค้ายอดฮิตตามแหล่งท่องเที่ยวทั่วประเทศ
ที่ริมทางเท้าในจังหวัดสกลนครมีเสื้อผ้าที่ทำจากเทคนิคการย้อมครามแขวนเรียงรายขายให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องงานหัตถศิลป์แบบดั้งเดิม เสื้อผ้าย้อมครามแทบทุกครัวเรือนในพื้นที่นี้ล้วนปลูกต้นห้อมเพื่อนำมาสกัดเป็นสีน้ำเงินครามในการย้อมผ้า
ต้นคามเขาเป็นพืชตระกูลถั่วค่ะ เขาโตเต็มวัยประมาณ 3 เดือน ใช้เวลาปลูกคือ 3 เดือน พอได้ 3 เดือนเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเกี่ยวเขาค่ะ เอามาแช่น้ำ
กระบวนการผลิตสีย้อมต้องเริ่มจากการแช่ใบต้นห้อมลงในน้ำทิ้งไว้ข้ามคืนเพื่อให้สีปล่อยออกมา จากนั้นนำใบที่เน่าเสียออก แล้วหมักต่อจนได้เม็ดย้อมสี ซึ่งสามารถนำไปผสมน้ำเพื่อใช้ย้อมผ้าให้ได้ระดับสีเข้มหรืออ่อนตามต้องการ
หม้อนี้ถ้าเป็นของเราเนี่ยเราเป็นผู้ประกอบการนะคะเราเป็นผู้ประกอบการเราทำมา10กว่าปีหม้อนี้อยู่กับเราอยู่เป็น 7-8 ปีแต่หม้อนั้นก็10กว่าปีได้แต่ถ้าชาวบ้านนี่ 30-40 ปี ถ้าอยู่กับชาวบ้านเขาทำกันมาตั้งแต่แบบรุ่นสู่รุ่นและตั้งแต่บางคุณยายที่อายุ80
เสื้อผ้าย้อมครามจากธรรมชาติของไทยเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยว หลายร้านเปิดสอนเวิร์กช็อป DIY โดยให้นักท่องเที่ยวใช้ยางรัด ลูกแก้ว เศษพลาสติก เพื่อสร้างลวดลายบนผ้าของตนเอง สกลนครไม่ได้เป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวเท่ากับเมืองท่องเที่ยวหลักอย่างกรุงเทพและเชียงใหม่ จึงได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด-19 จำนวนของนักท่องเที่ยวลดลง ทำให้ผู้ประกอบการย้อมครามต้องหันไปเปิดตลาดใหม่ เช่น เดินทางไปขายตามแหล่งท่องเที่ยว หรือขยายช่องทางผ่านออนไลน์ เพื่อรักษาและสืบสานศิลปะการย้อมครามให้คงอยู่ต่อไป
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของการแข่งสกีที่ออสเตรีย แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ